เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ถือเป็นเมืองเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกที่สำคัญของประเทศไทย และเป็น City of Variety จุดหมายเมืองตากอากาศยอดนิยม ที่ผู้คนจากทั่วโลกต้องการเดินทางมาสัมผัสเมืองอันมีเสน่ห์ของไทย เมืองพัทยามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง มีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาพัทยาไม่ต่ำกว่าปีละ 9 ล้านคน ผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดต่อหัว GDP per capita ของจังหวัดชลบุรี อยู่ในอันดับที่ 3 ของประเทศ การขยายตัวอย่างรวดเร็วจากเมืองเล็กๆ กลายสู่เมืองใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญระดับประเทศ ทำให้เมืองพัทยาประสบปัญหาที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมด้านสังคมเมือง และด้านสภาพธรรมชาติมากมายหลายประการ ปัญหาดังกล่าวในอนาคต อาจทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ที่จะส่งผลให้เมืองพัทยาสูญเสียโอกาสในการเป็นเมืองตากอากาศระดับโลกได้ หากไม่ได้รับการแก้ไข
ก็คือผมก็เกิดที่นี่
ผมอยู่มา 30 กว่าปีแล้วครับ
น้ำทะเลทุกหน้าทุกฤดูกาลหน้าหนาวมันก็มาแล้วกัดเซาะไปเร็วๆจนได้ผลกระทบไปถึงเสาไฟฟ้าที่อยู่ชายหาดเนี่ยมันจะหัก
มันเซาะเอาทรายไปเรื่อย แล้วมันกลับมาน้อยอ่ะ มันมีแต่ไป
30 เมตรได้นะหายไปนะจากพื้นที่ตอนผมเกิดแรกๆก็คือ30 เมตรหายไปนะ
จากไม่ถึงกำแพงวิกดูมันถึงกำแพงแล้วอ่ะ
ผลกระทบจากไอ้การคลื่นกระทบเนี่ยถ้าไม่ทำไว้นะ หาดทรายของพัทยาจะหมดเลย
นี่เป็นเพียงความรู้สึกเพียงส่วนเล็กๆ ที่คนรักและผูกพันกับชายหาดพัทยา รอคอยกาลเวลานำพามาซึ่งการแก้ไขปัญหา ให้ชายหาดพัทยาหวนกลับมามีชีวิตให้กับพวกเขาอีกสักครั้ง จากปัญหาดังกล่าว คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 อนุมัติให้ดำเนินการตามแผนแม่บทในการพัฒนาเมืองพัทยาตามความเร่งด่วนเพื่อฟื้นฟูบูรณะเมืองพัทยา โดยได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งประเทศญี่ปุ่น ไจก้า ได้ทำการศึกษาปัญหาเพื่อวางแผนแม่บทในการพัฒนาเมืองพัทยา ซึ่งไจก้าได้เสนอโครงการเร่งด่วนทั้งหมด 9 โครงการหลัก โดยโครงการถมทะเลและฟื้นฟูบูรณะชายหาดพัทยาเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่หน้าทะเลที่ถูกกัดเซาะเป็นโครงการแก้ไขเร่งด่วนลำดับต้นๆของเมืองพัทยา กรมเจ้าท่าซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการพัฒนาการขนส่งทางน้ำและดูแลรักษาชายฝั่งของประเทศเล็งเห็นว่าในปัจจุบันชายฝั่งทะเลของประเทศไทยประสบกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลในระดับรุนแรงและมีแนวโน้มความถี่การกัดเซาะเกิดขึ้นหลายพื้นที่ซึ่งสาเหตุหลักของการกัดเซาะชายฝั่งทะเลแบ่งออกได้เป็น2สาเหตุคือ 1. กระบวนการทางธรรมชาติปัจจัยลักษณะทางธรณีวิทยาของชายฝั่งเช่น ลมมรสุม พายุ กระแสน้ำขึ้นน้ำลงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชายฝั่งทั้งการงอกและการกัดเซาะ 2. ปัจจัยจากการกระทำของมนุษย์จากการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจสังคมในพื้นที่ชายฝั่งทะเลเช่นการสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึก สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆและถนนติดชายฝั่งทะเลทำให้กระแสน้ำและคลื่นเปลี่ยนทิศทาง และการสร้างสิ่งกีดขวางเช่นอ่างเก็บน้ำ ขุดบ่อกุ้งชายฝั่ง ทำให้เกิดการพัดพาตะกอนจากต้นน้ำที่จะลงไปทดแทนชายฝั่งหายไป การบุกรุกป่าชายเลนทำให้ขาดกำแพงป้องกันกระแสลมและคลื่นรวมถึงการสูบน้ำบาดาลก็เป็นส่วนสำคัญให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งทะเลรุนแรงมากขึ้น ซึ่งรูปแบบการจัดการป้องกันและการแก้ไขการกัดเซาะชายฝั่งทะเลวางแบบแผนการป้องกันเสริมสร้างแบ่งได้เป็น2ลักษณะคือ 1. แบบไม่ใช้โครงสร้างคือเหมาะกับพื้นที่ชายฝั่งที่มีพื้นที่ชุมชนอาศัยไม่หนาแน่นและมีปัญหาการกัดเซาะไม่รุนแรงเช่น การปลูกป่าชายเลน การเสริมทรายเสริมชายหาด 2. แบบใช้โครงสร้างวิศวกรรมเหมาะสำหรับชายหาดที่มีการกัดเซาะอย่างรุนแรงเช่น การสร้างแนวกำแพงป้องกันคลื่นริมชายหาดการสร้างเขื่อนป้องกันคลื่นนอกชายฝั่ง การสร้างรอดักทราย การสร้างเขื่อนหินทิ้ง การสร้างกองหินหัวหาด การสร้างแนวเสาคอนกรีตเสาเข็มเป็นต้น ดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนป้องกันและแก้ปัญหาอย่างถูกวิธี กรมเจ้าท่าและที่ปรึกษาสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กำหนดแบบแผนโครงการก่อสร้างเสริมทรายชายหาดพัทยาตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเมืองพัทยาโดยการเลือกใช้รูปแบบการเสริมทรายชายหาดหรือการบูรณะชายหาดด้วยการเสริมทรายคือ การนำทรายจากแหล่งอื่นมาถมชายหาดที่หายไปเพื่อเสริมส่วนที่ถูกกัดเซาะให้กลับมามีสภาพผืนทรายชายหาดที่เหมือนเดิมอีกครั้งซึ่งการบูรณะชายหาดด้วยการเสริมทรายเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในการนำมาใช้เป็นวิธีการสร้างเสถียรภาพให้กับชายหาดเนื่องจากสามารถทำได้รวดเร็วปรับสภาพชายหาดได้ดีขึ้นและไม่มีผลกระทบข้างเคียงรุนแรงต่อระบบนิเวศธรรมชาติชายฝั่งทะเล การบูรณะชายหาดด้วยการเสริมทรายจึงเห็นได้โดยทั่วไปณประเทศต่างๆทั่วโลกที่ประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลและแก้ไขด้วยการเสริมทรายชายหาดทั้งทวีปอเมริกาทวีปยุโรป และทวีปเอเชียซึ่งได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี
ชายฝั่งทะเลของประเทศไทยนะมีทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันเป็นระยะทางรวมกันประมาณ 3,000 กิโลเนี่ยนะครับก็มีปัญหาการกัดเซาะทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งอ่าวไทยจะมีความรุนแรงมากกว่าซึ่งกรมเจ้าท่ามีแผนดำเนินการปัจจุบันนี้เนี่ยเราเสริมหาดในลักษณะนี้นี่2โครงการที่พัทยาและที่สงขลาเป็นแผนงานเร่งด่วนที่ต้องรีบดำเนินการคิดว่ามีนา 2560 นี้หาดพัทยาก็จะเสร็จเรียบร้อย
เพื่อเป็นการแก้ไขชายหาดพัทยาที่ถูกกัดเซาะในแนวทางที่เหมาะสมตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเมืองพัทยาตามความเร่งด่วนเพื่อฟื้นฟูบูรณะเมืองพัทยาและเป็นไปตามหลักวิชาการที่ถูกต้องกรมเจ้าท่าและที่ปรึกษาสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กำหนดขอบเขตพื้นที่โครงการในการศึกษาสำรวจทางกายภาพจากผลการศึกษาได้สรุปการก่อสร้างเพื่อฟื้นฟูชายหาดโดยแบ่งแนวทางการก่อสร้างไว้ดังนี้คือ 1. งานเสริมทรายชายหาดกว้าง 35 เมตรระยะทางยาวประมาณ 2,800 เมตร 2. ครอบคลุมพื้นที่ 2 ช่วงได้แก่ ช่วงที่ 1 ชายหาดพัทยาเหนือตั้งแต่บริเวณชายหาดโรงแรมดุสิตรีสอร์ทถึงชายหาดพัทยากลางมีระยะทางรวม 1,300 เมตร ช่วงที่ 2 เริ่มตั้งแต่ชายหาดพัทยากลางถึงชายหาดพัทยาใต้เป็นระยะทาง 1,500 เมตรรวมระยะทางโครงการเสริมทรายตามแนวชายฝั่งพื้นที่ศึกษาชายหาดพัทยาทั้งสิ้น 2.8 กิโลเมตร 3. งานก่อสร้างแนวกันชน buffer zone 15 เมตรโดยใช้ถุงทรายเรียงเป็นชั้นๆเพื่อเป็นกำแพงป้องกันการกัดเซาะและทับด้วยทรายหนาไม่น้อยกว่า 0.5 เมตร โดยไม่กระทบกับทัศนียภาพเดิมกำหนดระยะเวลาก่อสร้างแล้วเสร็จโครงการประมาณ 24 เดือนเมื่อโครงการก่อสร้างเสริมทรายชายหาดเสร็จสมบูรณ์จะมีพื้นที่แนวกันชนสามารถป้องกันคลื่นลมพายุให้พัดผ่านพื้นที่ช่วยป้องกันการกัดเซาะอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ความต้องการใช้พื้นที่ชายหาดพัทยามีความเหมาะสมเพิ่มยิ่งขึ้นจากผลการวิเคราะห์พบว่าโครงการมีความคุ้มค่าในการลงทุนโดยสามารถเปรียบเทียบได้ว่าทุกๆ1 บาทของการลงทุนจะก่อให้เกิดผลตอบแทนกลับมาสูงถึง 37.06 บาท และทั้งหมดนี้คือภาพและบทสะท้อนมุมมองของทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในระยะยาว และสามารถฟื้นฟูสภาพชายหาดพัทยา ให้กลับมาสวยงาม มีชีวิตชีวาเหมือนครั้งวันวาน อันเป็นการเพิ่มศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้สัมผัสได้ถึงความเป็นพัทยา เมืองตากอากาศชายทะเลที่สำคัญของเมืองไทยอย่างแท้จริง เพราะเรารู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างเข้าใจ